วันหยุดจากการทำงานสิถอดชุดราชการหันหน้า ลงทงให้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอานงสิพาน้องลงทง ลุยงานเกษตรน้ำกัน
สวัสดีตอนเช้าวันหยุดครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายน 2564 นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจวันนี้ก็จะพามาตักแหนแดงนะครับ ส่งเพื่อนๆสมาชิกที่สั่งจองเข้ามาเพื่อที่จะเอาไปขยายต่อนะครับ แหนแดงเราก็จะเป็นสายพันธุ์ไมโครฟิล่านะครับ วันนี้ก็เป็น ได้ประมาณ 10 กว่าวันนะครับ เราก็จะส่ง เพื่อที่จะเอาไปให้เพื่อนๆ ขยายพันธุ์ต่อนะครับ อันนี้เป็นบ่อที่ ต้นกล้านะครับ ต้นกล้า แหนแดงนะครับ ซึ่งจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ เราต้องเอา อันที่ยังไม่แก่มากนะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ ถ้าแก่มากเขียวๆแล้วก็จะเอาไว้ ให้หอยเชอรี่เรากินนะครับ แหนแดงก็ถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์นะครับ สามารถ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ มีโปรตีนสูงนะครับ เลี้ยงสัตว์ก็โตไวนะครับ ใส่ต้นไม้ก็สวยงามนะครับ สามารถดึงไนโตรเจน ในน้ำได้นะครับ ทำให้น้ำไม่เน่าเสียนะครับ หาข้อมูลได้นะครับใน Google นะครับ ว่าแหนแดงมีประโยชน์ยังไงนะครับ วันนี้ก็จะพา ตักแหนแดงส่งเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างก็จะเป็นสปอร์เขียวๆเยอะเลยนะครับ เราก็จะส่งไป ให้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ซึ่งรับประกันได้ว่า แหนแดงจากไร่นำโชคอุดรธานีของเรานะครับ เกษตรวันหยุดภานุนะครับ คัดสรรให้เพื่อนๆสมาชิกอย่างดีนะครับ แล้วก็ วิธีการเพาะก็จะมีให้นะครับ สามารถดูติดตามได้ในคลิป เกษตรวันหยุดภานุนะครับ ในการเพาะแหนแดงก็มี อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ ใส่น้ำเท่าไหร่ใช้อะไรบ้างนะครับ วัสดุที่เราหาได้ตาม ท้องที่เรานะครับ นี่ก็พาตัก แหนแดงส่งนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแหนแดงเราโตไม่ทันจริงๆนะครับ แล้วก็ทยอยตักส่งให้ลูกค้านะครับ บางท่านก็ซื้อมาจากสวนอื่นแล้วก็บอกว่าไม่เกิดนะครับ รอที่ไร่นำโชคอุดรธานีของเรานะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ แหนแดงไร่นำโชคอุดรธานีของเรานะครับ เพราะว่าเรา คัดสรรให้ อย่างดีนะครับ ต้องเอา สายพันธุ์ไมโครฟิลล่าแล้วก็ อายุของแหนแดงนะครับ ก็ต้องได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาแก่ๆให้ลูกค้านะครับ ของเราก็โตไม่ทันจริงๆนะครับก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่รอได้นะครับ ภานุก็กำลังทยอยจัดส่งให้ตามคิวจองนะครับ ท่านที่แอด ID Line มาแล้วก็รอนิดนึงนะครับพร้อมจัดส่งให้ ท่านใดที่สนใจก็มารับหน้าฟาร์มได้นะครับที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ วันนี้ก็จัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับแต่ว่าค่าส่งจะแพงนิดนึงนะครับแต่เพื่อนๆสมาชิกก็ยัง สนใจไม่เป็นไรนะครับในการค่าจัดส่ง ขอให้ได้แหนแดงพันธุ์ดีจากไร่นำโชคอุดรธานี เกษตรวันหยุดภานุนะครับ ก็ประทับใจแล้วนะครับว่าอย่างนั้นนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ตัก แหนแดงให้เพื่อนๆสมาชิกก่อนนะครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์089นะครับ5628926เกษตรวันหยุดภานุหรือแอด ID Line นะครับ ID Line ก็089 562 8926 เกษตรวันหยุดภานุยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านงานเกษตรนะครับ เกษตรแบบ ไม่มีสูตรจำกัดนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับในการทำเกษตร แบบผสมผสานนะครับทำในสไตล์เรา ทำตามพื้นที่ที่เรามีนะครับ ทำตามอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากนะครับทำแบบพอเพียงนะครับมีอะไรก็เลี้ยงไป ภาชนะที่ใส่น้ำได้ก็ใช้ได้หมดนะครับ ช่วงโควิดแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับวันนี้โควิดก็ ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ทุกคนก็ต้อง รักษาดูแลสุขภาพด้วยนะครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ